สรุปงาน XPENG AI Day สองพันยี่สิบสี่ เป็นการเปิดตัวชิปใหม่ของ XPENG เทคโนโลยี Ai ระบบ EREV รวมถึงหุ่นยนต์อย่าง Aion ด้วยครับ KIA Adventure รถ เอส ยู วี ที่ดัดแปลงมาจาก EV ไนน์ สำหรับสายลุย Off-road รวมถึง Wknde ที่ดัดแปลงมาจาก พี วี ไนน์ Tesla Model สาม ได้คะแนนสูงสุดจากการทดสอบความปลอดภัยสุดหินจากประเทศจีน Royal Enfield เปิดตัวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ชื่อว่า Flying Flea C หก ครับ Avatr สิบสอง EREV เปิดตัวที่ประเทศจีนใช้แบตเตอรี่ Freevoy วิ่งไกลสูงสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร เริ่ม หนึ่งจุดสองแปด ล้านบาท รายละเอียดข่าวทั้งหมดจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ผมสรุปให้ฟังครับ วันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมา XPENG ได้จัดงาน AI Day สองพันยี่สิบสี่ ที่เปิดตัวเทคโนโลยีใหม่ถึง ห้า อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับ Ai ให้กับรถที่ขับเคลื่อนได้ รถยนต์บินได้ ชิปที่ XPENG ผลิตขึ้นมาเอง ระบบ EREV วิ่งไกล รวมถึงหุ่นยนต์ของ XPENG ครับ ทางแบรนด์นะครับได้เปิดตัวระบบไฮบริดใหม่ที่ใช้ชื่อว่าคุนเผิงอย่างเป็นทางการ ที่จะเป็นระบบขยายระยะทางหรือ Extended Range ที่จะสามารถวิ่งไกลสูงสุดรวมทั้งสองระบบที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตร และจะวิ่งเฉพาะไฟฟ้าล้วนนะครับได้ไกลสูงสุด สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร เรียกว่าเป็นระบบไฮบริดที่วิ่งได้ไกลมากๆ ใกล้เคียงกับรถยนต์ไฟฟ้าเลยทีเดียวครับ ที่ทางแบรนด์เคลมว่าชาร์จเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อ week ก็สามารถใช้งานการวิ่งแบบไฟฟ้าได้อย่างสบายภายในสัปดาห์ครับและ XPENG เผยว่าคุนเผิงนี้นะครับเป็นระบบขยายระยะทางแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนานที่สุดในอุตสาหกรรม ลดความกังวลการเดินทางของผู้ใช้งานได้ และรองรับการชาร์จไวระดับ ห้า ซี ที่ชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใน สิบสอง นาทีเท่านั้นครับ เฉลี่ยแล้ว หนึ่ง กิโลเมตรจะใช้เวลาชาร์จเพียง หนึ่ง วินาทีเท่านั้นครับถัดมาครับ XPENG ได้เปิดตัว เอ ไอ โอ เอส ใหม่ ที่จะนำความสามารถของ จี พี ที มาใช้งาน และพัฒนาต่อยอดเอง เพื่อใช้งานกับห้องโดยสารอัจฉริยะที่ใช้ชื่อว่า Smart Cockpit โดยจำเป็นจะต้องใช้ชิป สอง ตัวขึ้นไป เพื่อการตอบสนองที่รวดเร็ว รวมถึงความปลอดภัยด้านซอฟต์แวร์ครับ ฟีเจอร์เด่นๆของ เอ ไอ โอ เอส ก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Ai Sound ที่จะสามารถตัดเสียงนักร้องของเพลงนั้นออกได้ หรือตัดเมโลดี้ออกได้ครับ รวมถึง Ai Chassis นะครับ ที่ตัว Ai จะคำนวณสภาพถนน ทำให้การขับขี่ smooth มากขึ้น และเงียบมากขึ้นด้วยเช่นกันครับและในงานนะครับ XPENG ก็ได้เปิดตัว Ai Turing ที่เป็นชิปใหม่ที่ทาง XPENG พัฒนาขึ้นมาเองโดยเฉพาะสำหรับ Ai ไม่ว่าจะเป็นรถ Ai รถบินได้ Ai รวมถึงหุ่นยนต์ Ai ก็ใช้ชิปตัวนี้เช่นกันครับ ซึ่งชิปตัวนี้นะครับใช้โปรเซสเซอร์ทั้งหมด สี่สิบ core เป็นโมเดลขนาดใหญ่ที่ทางแบรนด์นะครับเคลมว่าชิป Turing ตัวเดียวนะครับแรงเทียบเท่ากับ NVIDIA Orin X จำนวน สาม ตัว หรือเทียบเท่ากับชิป เอฟ เอส ดี ของ Tesla จำนวน สอง ตัวเลยทีเดียวครับและสำหรับรถบินได้ของ XPENG นะครับ หรือ XPENG Aero เอช ที ทางแบรนด์นะครับได้เปิดตัว Aero เอช ที High Speed เป็นเครื่องบินที่สามารถ Take Off แบบ Vertical ได้ บินไกลสูงสุด ห้าร้อย กิโลเมตร และทำ Top Speed ได้ที่ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ และเทคโนโลยีสุดท้ายนะครับที่ XPENG เปิดตัวเรียกได้ว่าตกตะลึงกันครับ เพราะว่านี่คือ เอ ไอ Robot ที่ใช้ชื่อว่า Ion เป็นหุ่นยนต์ Humanoid นะครับคล้ายกับมนุษย์ หรือคล้ายกับ Optimus ของทาง Tesla ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตาและการเคลื่อนไหวของหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเหมือนมนุษย์ค่อนข้างมาก โดย Ion จะมีความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนักตัว เจ็ดสิบ กิโลกรัม จุดเคลื่อนไหวทั้งหมดนะครับจะมีทั้งหมด แปดสิบสอง จุดทำให้สามารถขยับร่างกายได้เหมือนกับมนุษย์ รวมถึงที่มือนะครับมีทั้งหมด สิบห้า จุดทำให้สามารถจับถือสิ่งของได้ต่างๆ เหมือนกับมนุษย์ พร้อมกับการมองเห็น เจ็ดร้อยยี่สิบ องศาอีกด้วยครับโดยหุ่นยนต์ตัวนี้ได้นำไปใช้ในโรงงานของ XPENG ที่กวางโจวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ทาง XPENG จะเปิดโรงงานให้คนทั่วไปเข้าไปเยี่ยมชม รวมถึงมี plan จะนำหุ่นอย่าง Ion เข้ามาโชว์ในโรงงาน หรืออาจจะนำไปจัดแสดงที่โชว์รูมของ XPENG ด้วยครับ KIA ได้เปิดตัวรถคอนเซปต์ สอง รุ่นที่เป็น เอส ยู วี ไฟฟ้า และรถตู้ไฟฟ้าสำหรับสายลุย Off-road โดยเฉพาะที่ เอส ยู วี นะครับเป็นการดัดแปลงมาจาก EV9 ใช้ชื่อว่า Adventure และอีกคันนะครับเป็นรถตู้ไฟฟ้าสายลุยที่ดัดแปลงมาจาก พี วี ไฟว์ และใช้ชื่อว่า Weekender ครับ Adventure เป็นรถ เอส ยู วี ที่ยกสูงจากพื้นประมาณ สาม นิ้ว ได้รับการติดตั้งอุปกรณ์สำหรับการผจญภัยโดยเฉพาะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงกันกระแทก ด้านข้าง กันชนหน้าหลังที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มมุมปะทะ และสามารถให้มุมออกของตัวรถสำหรับถนนยากๆได้ครับ รวมถึงล้อและยางถูกอัปเกรด ให้มีแรงยึดเกาะที่ดีขึ้น ในทุกเส้นทางธุรกันดารสามารถนำลุยได้ พร้อมกับแหลกหลังคาอเนกประสงค์ที่สามารถบรรทุกสัมภาระ หรือสามารถบรรทุกเต็นท์บนหลังคาได้ส่วน Weekender มาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมที่จะคล้ายกันนะครับ แต่จะเป็นการดัดแปลงจากรถตู้และนำมายกสูงนะครับ ซึ่งรถตู้นี้เป็นรถตู้เชิงพาณิชย์ของ KIA ที่ก่อนหน้านี้ได้เปิดตัวไปใช้ชื่อว่า พี วี ไฟว์ และคันนี้นะครับจะใช้ชุดล้อและยางแบบเดียวกับ Adventure และนอกจากนั้นจะมีระบบจัดเก็บสัมภาระภายนอกให้ได้ใช้งาน ระหว่างจอดรถ ซึ่งจะช่วยเพิ่มพื้นที่ภายในสำหรับการแคมปิ้งได้ด้วยครับ อีกทั้ง Weekender ยังได้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์และคันนี้ได้ล้อทรง Unique Hydro Turbine มา นอกจากนี้นะครับยังมีคอมเพรสเซอร์ในตัวสำหรับการเติมลมยางฉุกเฉินในระหว่างเส้นทางที่เราขับลุย หรือสามารถนำไปเติมลมที่นอนสำหรับตั้งแคมป์ได้ด้วยนั่นเองครับ หลังจากที่ Royal Enfield ได้ปล่อยทีเซอร์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเป็นการปล่อยจากร่มชูชีพจากอวกาศนะครับลงสู่โลกตอนนี้ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว ใช้ชื่อว่า Flying Flea ซี ซิก ที่จะเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าและ Flying Flea นะครับจะเป็นชื่อสำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในอนาคตของ Royal Enfield ด้วยครับ โดยชื่อ Flying Flea ได้รับแรงบันดาลใจมาจากมอเตอร์ไซค์ Royal Enfield Flying Flea ในยุค หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เพื่อใช้ในสงครามโลกครั้งที่ สอง เป็นมอเตอร์ไซค์ที่เบาคล่องตัวขับขี่ง่าย และกิมมิคในช่วงนั้นนะครับ คือจะใช้เครื่องบินรบและโปรยรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ลงมาจากร่มชูชีพ เพื่อให้ทหารได้ใช้งานจริงนั่นเองครับ โดย Flying Flea ซี ซิก คันนี้มีดีไซน์ที่มีความย้อนยุค ผสมผสานความล้ำสมัย มาพร้อมกับไฟหน้าทรงกลม คานกันสั่นสะเทือนแบบ Glider Fork ที่ไม่ได้เห็นบนรถมอเตอร์ไซค์มานานแล้ว รวมถึงดีไซน์โดยรวมของมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับทำให้รถคันนี้ดูเล็กและคล่องตัวกว่ามอเตอร์ไซค์น้ำมันของแบรนด์เอง หากสังเกตนะครับจะใช้ยางขนาด สิบเจ็ด นิ้วที่ค่อนข้างบาง และโครงสร้างทำจากอลูมิเนียม เพื่อเสริมความแข็งแกร่งของตัวรถนั่นเองครับ เห็นได้ชัดว่า Royal Enfield ต้องการสร้าง Flying Flea ซี ซิกซ์ ให้เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคลาสสิกสไตล์โมเดิร์นที่เหมาะกับการใช้งานในเมือง เพราะว่าการขับขี่นั้นวิ่งได้ไกลสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเท่านั้นครับ ถือว่าสามารถนำไปแข่งขันกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นอื่นๆในตลาดได้ และจุดเด่นของคันนี้นะครับก็คือในเรื่องของน้ำหนักที่เบา เบาะนั่งที่ดูต่ำทำให้ตำแหน่งท่านั่งนั้นสบายเหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันครับ ล่าสุด Tesla Model สาม โฉม Highland นะครับได้ทดสอบความปลอดภัยที่ประเทศจีน และได้รับคะแนนสูงสุดแซงหน้าแบรนด์หรูหรือรถต่างๆได้อย่างง่ายดายครับแม้ว่า Tesla จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ทันสมัยที่สุดบนท้องถนนณตอนนี้ แต่เรื่องความปลอดภัยของแบรนด์ Tesla นั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆของแบรนด์ เพราะล่าสุดความปลอดภัยของ Tesla Model สาม ได้รับการยืนยันในวิดีโอจากประเทศจีนนะครับ ซึ่ง Model สาม เป็นเพียงคันเดียวที่สามารถทำคะแนนสูงสุดในการทดสอบความปลอดภัยสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้ครบทุกหัวข้อเลยทีเดียวครับโดยการทดสอบครั้งนี้นะครับ Tesla Model สาม สามารถทำคะแนนสูงสุดที่คู่แข่งนั้นไม่สามารถทำคะแนนได้ดีเท่า นั่นก็คือหัวข้อการชนใต้ท้องรถบรรทุกด้านหลังที่เจาะเข้าไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็นการจำลองอุบัติเหตุสุดหินนะครับกับรถบรรทุกจริงๆ ที่จะส่งผลทำให้เกิดการบาดเจ็บร้ายแรงหรืออาจจะเสียชีวิตได้นะครับ จากคะแนนที่ถูกเผยแพร่ออกมานะครับแสดงให้เห็นว่าโมเดลสาม ได้รับคะแนนระดับดีเยี่ยมในทุกหมวดหมู่ทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า แม้จะเจอกับการทดสอบการชนความเร็วระดับ ห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชนเข้ากับรถบรรทุกนะครับ แต่ก็ยังได้คะแนนที่ดีกว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ไฟว์ Mercedes-Benz จี แอล ซี Lexus อี เอส หรือรวมถึง Maybach S ก็ถือว่าทำคะแนนได้ดีกว่าคู่แข่งที่กล่าวมาครับ ในวันที่ สอง พฤศจิกายนทาง Avatar ได้เปิดตัว Avatar วัน ทู รุ่น EREV ที่จะเป็นรุ่นวิ่งระยะไกลนะครับ ต่อมาจากรุ่นไฟฟ้าล้วนที่ราคาเริ่มต้นนะครับ คิดเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองแปด ล้านบาทครับโดย Avatar วัน ทู รุ่น EREV เปิดตัวในตลาดจีนมาพร้อมกับระยะที่วิ่งได้ สอง ระบบ ถ้ารวมนะครับวิ่งไกล หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร และราคาจะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หยวน หรือ หนึ่งจุดสองแปด ล้านบาท พละกำลังจากมอเตอร์รวม สามร้อยสิบ แรงม้า และคันนี้ใช้แบตเตอรี่จาก Freevoy แอล เอฟ พี จาก ซี เอ ที แอล ครับสำหรับเรื่องการออกแบบของ Avatar วัน ทู เรียกได้ว่าจะคล้ายกับ Avatar วัน ทู รุ่นไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองครับ แต่จะแตกต่างในเรื่องของระบบส่งกำลังที่คันนี้จะได้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร พละกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แรงม้าใช้เป็นเครื่องปั่นไฟโดยไม่ได้ส่งแรงบิดโดยตรงไปยังล้อนะครับ และจะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า e-motor ที่ล้อหลังตัวเดียวให้พละกำลัง สามร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยหกสิบเจ็ด นิวตันเมตร คันนี้สามารถทำความเร็ว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน หกจุดเจ็ด วินาที และจุดเด่นของแบตเตอรี่ Freevoy ชุดนี้นะครับก็คือจะได้ความจุ สาม สิบเก้าจุดศูนย์ห้า กิโลวัตต์อาวที่สามารถทนทานต่ออุณหภูมิต่ำได้ ทำระยะทางวิ่งได้เฉพาะแบตเตอรี่ไฟฟ้า สองร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จ ตามมาตรฐาน ซี เอ ที แอล และรองรับการชาร์จไวถึง สี่ ซี ชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สิบห้า นาทีครับ ครั้งนี้มาพร้อมกับ สอง รุ่นนั่นก็คือรุ่น Max กับ Ultra รุ่น Ultra จะได้ช่วงล่างแบบถุงลมมาด้วย มาพร้อมกับเบาะระบายอากาศและเบาะนวดลำโพง ยี่สิบห้า ตัว โดยราคานะครับจะอยู่ระหว่าง หนึ่งจุดสองแปด ล้านถึง หนึ่งจุดสี่สอง ล้านนั่นเองครับและนี่ก็คือคลิปสรุปข่าวรถไฟฟ้าที่ผมนนท์นายมดได้นำมาสรุปให้ทุกคนฟังนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารแบบนี้ รวมถึงการรีวิวรถไฟฟ้าในอนาคตของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ